0
0
820ตรงกับเลขอาจารย์เหรอคะอ๋อ
79
ถูก 79โอ้ได้เลขมาจากไหนเนาะคะ
79
ฝันว่าอาจารย์นตีไปบอก
ฝันว่าอาจารย์นอตตี้ไปบอก
69ก็เลยซื้อขึ้น
อ๋อคุณแม่ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลงเหรอคะ
จ้ะ
โอ
อ๋อได้ใช้ถาดใหม่เลย
้ ที่ออก43ฝันเห็นพ่ออาจารย์นอตตี้ซึ่งอายุของคุณพ่ออาจารย์นอตตี้43ปีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะก็มีแล้ว ลูกศิษย์อาจารย์นอตตี้นะคะได้นำของมาแก้บนชุดใหญ่เลยนะคะทุกท่าน โอ้โห อันนี้ใครโชคดีคะคุณแม่ ใครโชคดีบ้างคะ
คนไหนถูกก็เนี่ย
โอ้คนเสื้อแดงเหรอ <laughs> โอ้คุณแม่เพิ่นได้โชค
อ๋อ เอาค่ะ เอาวางลงแล้วก็เอานี้ทุบค่ะทุบแรงๆเลย
เป็นไงมาไงคะคุณพี่
อ๋อนั่งรถมาครับ
เอ้า <laughs> นั่งรถมา
ถูกตัวไหนคุณพี่
79
ถูก 79โอ้ได้เลขมาจากไหนเนาะคะ
79
ฝันว่าอาจารย์นตีไปบอก
ฝันว่าอาจารย์นอตตี้ไปบอก
69ก็เลยซื้อขึ้น
อ๋อคุณแม่ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลงเหรอคะ
จ้ะ
โอ
อ๋อได้ใช้ถาดใหม่เลยคนเพิ่งเอามาเมื่อกี้
้ ค่ะ
เจิมเลย
บอกทีละ200 300
โอ้ ฮะ
ถูกมา8 งวด
ถูกไปเล็ก
ถูกมา8งวดแล้ว
8 งวด
ๆไปเรื่อยๆ
งวดละ50,000ก็คิด
อันนี้ได้บนไว้เหรอคะคุณแม่หรือว่ามา
ก็คนเอาไว้ถ้ามีโชคมีลาภ
อ๋ออาจารย์นอตตี้ไปเข้าฝันบอกเป็นตัวเลขเลยเหรอคะ
ก็จะมา จ้ะ
โอ้งวดนี้ฝันหรือยังคะคุณแม่
ยังเลย
ยังเนาะโอ้แต่ว่ามีเลขที่ชอบไหมคะ
มีอยู่
มีอยู่โอ
ตรงกับเลขอาจารย์ไหมคะ
้
ก็ตรงอยู่
เอ้ยตรงเลขทูปหรือเลขปล่อยเนาะ
ตัวไหนเนาะแม่ เลขทูบเหรอคะ
จ้ะ
จ้ะ <laughs> จ้ะ โอ้
เราจะเง้มๆมาสักหน่อยได้ไหมครับ เลขที่คุณแม่ชอบ
มีหลอดยังครับมีแล้วเนาะ
ชอบ907
โอ้
907โอ
นี่ของแท้
้907นะคะ วันนี้เนี่ยคุณแม่ได้นำผลไม้9อย่างเนาะมาแก้บนกับปู่องค์ดำนะคะ
โอ้ได้ฉลองพานใหม่เลยวันนี้
หลังจากได้โชคได้ลาภนะคะ
พานใหม่เลย
เจิมพานใหม่เลย
ตอนยกนี่ดีจะหนัก
เราไม่ใช่
<laughs>
เอามาเห็นไหม
หายไปแล้ว
เมื่อก่อน
ค่ะ
43อ่ะ
โอ้ 03
ฝั นเห็นพ่ออาจารย์ตี
43เนาะ
ฝันเห็นพ่ออาจารย์นอตตี้
อ๋องวดที่ออก43ฝันเห็นพ่ออาจารย์นอตตี้ซึ่งอายุของคุณพ่ออาจารย์นอตตี้43ปี
จ้ะ แต่ไม่รู้ไง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าอายุ 43
อ๋อจะหล่น
ค่ะ
คือเอาหัวสุด
ปกตินี่เวลาฝันเนี่ยแต่ละงวดเนี่ยฝันก่อนวันออกกี่วันพี่
ก็ บางทีก็เป็นอาทิตย์
อืม
แล้วเคยฝันเห็นปู่บ้างไหมคะ
ครับเดี๋ยวมาพูดกันนี้เลยครับ
ฝัน
ฝัน
ที่มันออก
979
979 สามตัว
งวดนั้น
979
เลยสามตัวตรง
ฝันยังไงคะมัน
ฝันว่าปู่ไปหา
ค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่ได้ไหมคะ
ได้
ได้ 979 เลย
ได้สามตัวเลย
ได้สามตัวสองตัวบนล่าง
โอ้โหบนล่างเลยแล้วก็2ตัว3ตัว คุณแม่ก็
โบจุดธูปมาให้มันใหญ่
ดวงเฮงนะคะ
สุดยอดเลย
คุณแม่น่าจะ
แม่ก็เผยแล้วนะเมื่อกี้เลขที่ชอบ
ใช่เลขที่ชอบ
ซึ่ง ตรงกับเลขธูปอาจารย์ด้วยแค่เปลี่ยน8เป็น9 ตัวเดียว
อือฮึ อือฮึ ใช่
แสดงว่าคุณแม่ยังชอบเก้าอยู่
907
907งวดนี้ยังไม่ฝันเหรอคะ
อย่าง
ยังเนาะ
ยังไม่ฝันเลย
ยังไม่ฝันเลยจุดเลขธูปเสี่ยงทายไหมคะคุณแม่
งวดที่แล้วมาขอไอ้เสียงทายลูกปิงปอง
ค่ะ
อ๋อ
ได้328
วัน
328 โอ้3 ตัวท้าย
นี้จับไหม
เฮ้ยถูกลอตเตอรี่
อ่า
ลอตเตอรี่เขาเอาให้อัน32อัน382บ่เอา
อ๋อกะ
อ๋อไม่เอา <laughs> อ๋อจะเอาตรงๆไอ้ลูกปิงปอง
ไม่แล้วไปเอา 328 จะเอาตรง ใช่ก็เลยไม่ได้
ไหนล่ะปิงปอง
นู่นข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวให้แม่ไหว้เสร็จก่อน
โบจุดมาให้แม่ใหญ่นะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ไหว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อย
ถูกมาประมาณกี่งวดแล้วคะคุณแม่
8
8งวดโอ้โหติดกันเลยเหรอคะ
มี เว้นงวดเดียวงวด
เว้นงวดเดียว
ที่อาจารย์ให้8
อ๋อที่อาจารย์ให้8เว้นงวดเดียว
อ๋อ อ๋อ
ถูก8งวดติดนะคะทุกท่าน
ออร่าคนมีดวงนะคะทุกคน
ค่ะ
มีโชคกับปู่กับอาจารย์นอตตี้
เดี๋ยวเรารอลุ้นนะคะว่าวันนี้คุณแม่เพิ่นจะจับเลขปิงปองหรือเปล่านะคะเนาะหลังจากที่
ฝันแม่น ตีก็แม่น
ดวงเฮงนะได้โชคได้ลาภนะถูก79ตรงๆนะคะฝันว่าอาจารย์นอตตี้ไปเข้าฝันบอก69คุณแม่ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลงนะคะก็ได้79ตรงๆเลยนะคะ นี่นะคะผลไม้ คุณแม่ก็เกือบถูกนะลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวนะคะคุณแม่จับปิงปองได้328นะคะลอตเตอรี่จับให้382แล้วคุณแม่ไม่เอานะคะคุณแม่จะเอาตรงๆ328เนาะถ้าคุณแม่เอาก็ถูกลอตเตอรี่3ตัวอีกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะคาดจาก382คุณแม่ก็ยังได้79ตรงๆนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรารอลุ้นนะคะเลขปิงปองของคุณแม่งวดวันที่16มีนา2567นะคะ ว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะคะ ส่วนตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นชอบก็คือ907นะคะ
แม่เก็ตพญานาคที่นั่นเลย
คุณแม่เพิ่นก็จะจับนะคะปิงปองเนาะวันที่16มีนานะคะทุกท่าน9ลูกครบไหมคะ ครบเนาะ ลุ้นนะคะว่าจะจับได้เลขอะไรบ้าง จะตรงกับเลขที่คุณแม่ชอบหรือเปล่านะทุกท่าน8ได้เลข8เอาลงไปก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ตัวแรกนะคะเลข8นะทุกท่าน
เดี๋ยวก็จับขึ้นมาเรียงกันพร้อมกัน3ตัวเลย เราจะได้จำได้
2
2เฮ้ย
8 2
จะเป็นเลขเดิมเลย
8 2แล้วนะคะ0
0
820ตรงกับเลขอาจารย์เหรอคะอ๋อ820นะคะ ชอบไหมคะคุณแม่
ก็ชอบ
ก็ชอบอยู่
ถ้ามีศูนย์
ถ้ามี0โอ้
820 กับ
80 ค่ะ820
80
820
20
820นะคะทุกท่านเลขปิงปองเนาะ คุณแม่ว่าชอบขอให้มี0นะว่าอาจารย์นอตตี้ให้0เนาะงวดนี้820โอ้เลขสวยเลยเนาะแม่820เลยเลขปิงปอง คุณแม่ซื้อไว้หรือยังคะ
ยัง
ยังเลยอ๋อออกไปนี่ต้องจัดลอตเตอรี่แล้วใช่ไหมคะโอ้
ศูนย์เขาเอาให้งวดก่อนเนาะ
820นะคะ
3 2
328งวดก่อน
328 328ออกไปเขาเอาให้382บ่
ค่ะ อ่ะงวดนี้ลองเสี่ยงดวงค่ะ
งวดนี้สามตัว จะเอากองยาวมาถวาย
<laughs> เอาบนกองยาวไว้เลยเนาะ ถ้าได้3ตัว
สามตัวตรง
คุณแม่จะเอากองยาวนะมาแก้บนปู่หลักแสน
หลักแสนนะ หลักแสน
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
จะกองยาวมาถวาย
ค่ะ ก็จับปิงปองนะคะได้820นะทุกท่านเนาะ ยังไงก็ ฝากเป็นแนวทางนะทุกท่านเนาะเป็นการตัดสินใจในการเสี่ยงดวงเมื่อในงวดวันที่ 16 มีนา 2567 นะคะ ย้ำนะคะเลขปิงปอง 820 นะคะ แล้วก็เลขที่คุณแม่เพื่อนชอบก็จะมี 907 นะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ